คมนาคมของเพิ่นนี่
มันมันเกินเนาะ
มันเกินเลย
การด้านบริการเนาะ
มันจะเกินเลยไอ้นี่
เกินเนาะ
ต่างจังหวัดแบบบ้านนอกอะไรนี่แบบมีได้ประเทศไทยนี่ก็
ติดระดับต้นๆเหมือนกันนะ
ติดอันดับต้นๆคือกันในเรื่อง
ความเจริญ
ประเทศไทยนี่คือ Man of the King
โอ้
คล้ายๆก็เปิดแข่งกัน
โอ้ คอยมันบ่แม่นว่าแข่งกันดอกก็คือแบบ
หันกล้องไว้ซูมซูม
คนลาวมาอีแบบไทยอวยคนไทยเลย
อวย
เอาทุกคนตอนนี้วันนี้ก็ออกมาอีกจุดจุดหนึ่งแหละทุกคนอันนี้เป็นเซเว่นนะ ทุกคนรู้สึกจังไหนพี่ลูกว่าคงกับความเจริญของเมืองไทย
โอ้ มันจะเกินเลยไอ้นี่
เกินเนาะ
คันมันมาบ้านเฮากะย่างย่างไปซื้อก็ได้ เพราะมาติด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 กันหนึ่งเลย
คือว่าจังซั่น เขาที่บ่เสื้อได้บ่คงนั่นดิ
อ๋อซีเจ
อะไรยังน่ะ ซีเจบ่น่ะ
ซีเจได้นะ
มันก็ตีกับเซเว่นแต่ปั้นหันหน้าหากันได้ล่ะ
แม่นหันหน้าใส่กันเลย
อ่า
นี่แหละความเจริญก้าวหน้า นี่แหละเจริญอะไรได้บ่แม่นต้องว่าบ่แม่นว่าแบบมาอวยมาหยังก็คือแบบว่าการเจริญการพัฒนาการคมนาคมของเพิ่นนี่
มันมันเกินเนาะ
มันเกินเลย
การด้านบริการเนาะ
แม่นทางด้านบริการ
โอ้สุดยอดอะไรนะทุกคนโอ้
และก็ ได้ยินว่าอยู่ ต่างจังหวัดแบบบ้านนอกอะไรนี่แบบมีได้
มีเซเว่นอีก
แม่น
เปิด
เพราะว่าตามที่เฮ็ดงานกับคนไทยนี่
เชอะ โอ
เขาบอกเขาบอกว่า
้
เฮ้ย เซเว่นประเทศไทยนี่มีทุกๆจังหวัด ทุก
เจ้าเสื้อบ่บัด
บ่เชื่อเพราะว่าเขายังบ่ทันเห็นเด้
โอ้บัดตอนนี้มามาเบิ่งลักษณะแบบนี้เริ่มเสื้อแล้วเนาะ
โอ้เชื่อ เชื่อแหละเพราะว่าเป็นหยังก็สิว่าเชื่อ
พอยัง อ่า
เปิดติดๆกันนี่
อ่า
นี่เซเว่นนั่นซีเจ อ่ะ
บางบ่อนเปิดอยู่ข้างทุ่งนา <laughs> คือเราเห็นแล้วเนาะ
นั่นแหละ
เออ
นี่แหละความเจริญของเพิ่น
แต่ว่าคนเขาหลายหลายเบิ่งนี่รถเต็มอยู่นี่นี่
แม่
อ๋อชิเช สุดยอดเนาะบอกลุงเนาะ
แม่นแม่นสุดยอดสุดยอด
อันนี้มันสุดยอดอะไรนะทุกคนนี่ให้เบิ่งนะนอกบ่นอกก็ให้เบิ่งเลย
สุดยอดของ
ให้เบิ่งเลย
ของแมนแอป Man of the King นี่ แหละ
Man of the King
แม่น สุดยอด
นี่แหละเมืองไทย
Man of the King ที่ สหรัฐเขามอบให้เขาบอกว่าประเทศไทยนี่คือ
อ๋อ
Man of the King
โอ้คือยิ่งใหญ่อยู่ท่านต่อ
ยิ่งใหญ่
โอ้ประทับใจนะ
ตอนที่แรกข้อยก็ได้ยินแต่ว่าแบบ มีแต่ประเทศหยังก็ที่แบบเจริญนะคือญี่ปุ่นแม่นบ่
ญี่ปุ่นจีน
เออญี่ปุ่นจีนแต่ว่าประเทศไทยก็บ่น้อยหน้าคือกัน
โอ้ยแถบเอเชียนี่ถือว่าสุดยอดเลยประเทศไทยเนี่ยก็อยู่
เออแม่นแถบเอเชียนี่ก็ประเทศไทยนี่ก็
ติดระดับต้นๆเหมือนกันนะ
ติดอันดับต้นๆคือกันในเรื่อง
ความเจริญความ
ทางด้านบริการนี่
แม่นความเจริญด้านบริการด้านการพัฒนา
แม่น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 
นะสุดยอดคือกันนะบอกคุณนะ
สุดยอดสุดยอด
เอาทุกคนคลิปนี้กับผมมียังหลายนะบอกคุณเนาะแค่
แม่นเดี๋ยวไป ไปเบิ่งอีกบ่เซเว่นหนึ่ง
แค่ให้เบิ่งความเจริญเนาะไปเบิ่งเซเว่นหนึ่งว่ะ
เซเว่นติดติดกันนี่ดิ
อ๋อนะฮันบอกโอเคไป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 เบิ่งอีกไปเบิ่งอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกัน
เออ ไปไหมไปเบิ่งอีก
เอาเดี๋ยวทุกคนสิบ่เชื่อ
มาพ่ออีกแล้วนี่
แป๊บเดียวเท่านั้น
บ่เชื่อบ่หันกล้องไว้ซูมซูมเข้ามาให้เพิ่นเบิ่งเลย
โอ้ผู้ใด
นี่บ่เลขเจ็ดน่ะแล้วสิหาว่ากี่ตัวอีก
มันไกลเกินบ่
ไกลเกินบ่เห็นเนาะ
มันบ่โฟกัสเองบ่ไอ้ที่ว่าติดขาวๆอ่ะนะอันนั้นแหละคือ
เลยไปเรื่องๆไว้นะ
แม่แม่เลยไปเรื่องมาอันนั้นคือเซเว่นนะโอ้โหนี่มาเจออีกแล้วติดกันติดติดเลย
ติดกันนี่เลยติดติดกัน
อยู่หันเนี่ยหันหน้าเขาก็ซีเจนะ
แม่นแม่นคล้ายๆก็เปิดแข่งกัน
โอ้คอยมันบ่แม่นว่าแข่งกันดอกก็คือแบบใครบริการดีผู้นั้นได้ลูกค้าคอยว่าจังซี่นะความหมาย
แม่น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 ถ้าซีเจบริการดีกับซีเจได้ลูกค้า
แม่นแม่นแม่น
ถ้าเซเว่นบริการดีกับเซเว่นได้ลูกค้านี่นี่บางทีนี่คนเขาเนี่ยคนเขาบ่แม่นหน่อยๆเลย
อันนี้มันซุกเนาะ คนเขาหลาย เซเว่นน่ะเป็นไงคนเขาเพียบเลย
โอ้ยคุณเต็ม
ที่เขาภาพทุกคนเบิ้งหลายๆจุดหลายๆบ่อนคนเขาเต็มเลยแต่ละจุด
แม่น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 
โอ้สุดยอดอะไรนะทุกคนนะ
อืม
เอ้าบอกว่ายังหลายทุกคนกะประมาณนี้แหละ
บอกยังไงแล้วคลิป คลิปนี้ก็จบกันไปนะเท่านี้เนาะกับ
หลายๆคนคงจะเห็นแล้ว
แม่นแม่นหลายๆคนก็จะคงจะเห็นแล้วว่า
ความ
ความ
เจริญ
เจริญของประเทศไทย
ของเมืองไทยเฮาบ่ได้ตัว
บ่ได้ตัว
บางคนบอกว่าคนลาวเขามาอีแบบไทยอวยคนไทยเลยบ่แม่น
อวย ขายศาสตร์มันบ่แม่นไหนเอาความเป็นจริง
อันนี้เขาเอา แบบความเป็นจริงแล้วก็เห็น
เออ
ชัดเจนแล้วก็เห็นไปพร้อมกันเลย
แม่นแม่นแม่น
นะเอาคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้กัน
เอาคลิปนี้ก็จบไปแน่เท่านี้
เจอกัน อี พีต่อไปนะมาเบิ่งกันว่าเขาจะพาทุกคนไปเบิ่งจุดใดมุมใดของเมืองไทยว่า
เจอกันอีพี ต่อไป แม่นแม่นแม่นของเมืองไทยอีกว่าความเจริญ
เจริญของเพิ่นพัฒนาไปถึงอันใดแล้วนะเอาคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้เอาบอกโค้งฝากยังบ่
แม่นแม่นแม่น ก่อนที่จากลากันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะส่องกุ้งวัยรุ่นขายฝันเส้นเก่าเส้นเดิมแล้วก็แนวปลาไหล
มา
เอาคลิปนี้ก็คันพูดผิดประการใดไปก็ขอโทษขออภัยไว้นะที่นี่แล้วก็